กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะท่านผู้ชมพอดีมีเรื่องที่บ้านนิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อย โอเค วันนี้เรามาอยู่กับ nsr นะครับ อย่างที่เราเคยบอกกันไปว่า เราจะลงคลิป nsr กับสาเหตุเรื่องระบบไฟนะครับ เกินเกินก่อนเลยนะ เจ้าคันเนี่ยผมทำการไล่ระบบไฟไปทั้งหมด สองพัน บาท ใช่ใช่ได้ยินไม่ผิด สองพัน บาทกับระบบไฟ nsr นะเว้ย มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าตกใจนะท่านผู้ชมสำหรับของ nsr นะครับ ผมคิดว่าอะไหล่มันเนี่ยค่อนข้างจะแพงพอสมควรเลยนะ พอสมควร ตอนนั้นนะครับที่ขอความคิดเห็นท่านผู้ชมไปก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคนที่เม้นต์กันมาสุดท้ายก็อืมจะบอกว่าตายน้ำตื้นก็ ก็พูดได้นะ ก็พูดได้ว่าตายน้ำตื้น แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะท่านผู้ชม เพราะว่า nsr นะครับ เจ้าตัวเนี่ยมันไม่สามารถยำอะไรกับ N Pro ได้นะสำหรับพวก N Pro พวกพวก nsr ในตระกูลเดียวกันอะบางอย่างมันจะไม่สามารถใส่กันได้เว้ยต้องหาตรงรุ่นเท่านั้น อารมณ์ประมาณว่าเราหาลูกสูบ ที แซด เอ็ม เนี่ยเราหาไม่ได้เอาของ วี อาร์ มาใส่ มันใช้กันได้แต่มันไม่ดีนึกออกปะมันประมาณนั่นแหละ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับรถมันสตาร์ทติดแล้วแล้วไฟก็มาแล้ว สิ่งที่ผมไล่ไปทั้งหมดนะไล่ไปทั้งหมดแล้วไฟแม่งไม่มาเว้ยแม่งไม่มาแบบ แบบกูกูไปตายแบบตายหน้าอนาถมากนะครับโอเคท่านผู้ชมสิ่งที่ผมไล่ไปนะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นกันใหม่ อุ้ยหล่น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 คือเจ้าเจ้าเอ็นคันเนี้ยเขาเอามาทำเว้ยเขาเอามาทำมาทำจัดสภาพโดยประมาณนะจัดสภาพแล้วทีเนี้ย ผมก็เอาอ่าผมสั่งซื้อชุดสี ผมสั่งซื้อชุดสีมาทีเนี้ยงานมันมีปัญหามันมีตำหนิตรงนู้นตรงนี้นะครับ ก็เลยส่งเคลมพอส่งเคลมเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนานทั้งที่มันก็ทำนานอยู่แล้วนะบอกว่าทำก็นานเคลมก็นาน กูก็เลยต้องจอดรถนะครับ nsr ต้องจอดจอดประมาณ สามสี่ เดือนเลยนะ ถ้ารวมๆถึงปัจจุบันเนี่ยจอด สามสี่ เดือนเลยนะ นะครับก็เอาไปเคลมเอาชุดสีไปเคลมแล้วนี่พอพอชุดสีมันส่งเคลมมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ทำการสตาร์ทรถเพราะว่าเราจะส่งงานแล้วเพราะชุดสีอะไรอะไรมาครบแล้วไง ทีนี้ท่านผู้ชมปัญหาคือไฟมันไม่มาเว้ย ไฟไม่มาหัวเทียนเว้ย เนี่ยอันเนี้ยคือทำให้ผมงงมากเลยทั้งๆที่แบบรถมันเคยสตาร์ทติดด้วยว่าตอนเขาเอามามาสตาร์ทติดอยู่กับผมสักพักมันกลายเป็นไม่ติดเนี่ยมันทำให้ผมงงตรงนี้มากเว้ยถ้าสมมุติว่า รถเขาเนี่ยไฟมันไม่มาตั้งแต่เขาเอามาเนี่ยอันเนี้ยกูยังไล่ได้ไงไล่ได้ว่าเฮ้ยแม่งเป็นที่อะไรอะไรอะไรเงี้ยก็คือจะไม่งงมากก็เราก็จะไล่ตาม step ก็พวกกล่องไฟพวกมัดไฟพวกคอยใต้ถังหัวเทียน อะไรพวกเนี้ยเราไล่ได้ใช่ป่ะเพราะว่ารถมันไม่ติดมาแต่ทีเนี้ย กูไปงงตรงที่ว่ารถมันติดมาเว้ย รถมันขี่ได้สตาร์ทติดขี่ได้แต่กูมาสตาร์ททีมันไม่ติดไปแล้วเนี่ยมันทำให้ผมงงมากเลยตรงนี้เฮ้ยแม่งเป็นที่อะไรวะ เพราะว่า ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยนะคือผมไม่ได้ยุ่งกับรถเลยนะสิ่งที่ทำก็คือถอดกล่องไฟเว้ย ถอดกล่องไฟออกไปเก็บไว้ในบ้านเพราะผมกลัวมันหายก็เก็บไว้ในบ้านคือตัวรถเนี่ยไม่ได้โดนฝนนะครับก็จะมีผ้าสีสีส้มนี่คลุมอยู่ไม่โดนฝนเลยไม่โดนฝนแม้แต่จุดเดียวนะ แล้วก็ทีนี้ พอผมเอากล่องมาเสียบปุ๊บไฟไม่มา ไฟไม่มาเว้ยงงงงเป็นไก่ตาแตกเลยเนี่ยสิ่งแรกที่เปลี่ยนก็คือคอยเว้ยคอยใต้ถังตรงเนี้ย คอยใต้ถังเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนไปไฟก็ไม่มาเว้ยทั้งที่คอยก็เป็นคอยใหม่หัวเทียนก็เป็นหัวเทียนใหม่ไฟไม่มาทีนี้ผมก็ไปงมจุดอื่นเลย ไปงมจุดนี้ท่านผู้ชมกล่องไฟนะผมไปเปลี่ยนกล่องไฟปุ๊บก็ไม่ติดนะครับไฟก็ไม่มาเหมือนเดิม ทีนี้พอเปลี่ยนกล่องไฟแล้วไฟไม่มาผมก็ไปเปลี่ยนมัดไฟไม่ได้ตอนแรกยังไม่เปลี่ยนมัดไฟผมเปลี่ยนพันเซอร์ก่อนไปซื้อพันเซอร์กูวิ่งไปซื้อพันเซอร์เลยพันเซอร์จุดระเบิดนะครับตัวเล็กๆดำๆอ่ะพันเซอร์จุดระเบิดผมวิ่งไปซื้อปุ๊บเอามาเชื่อมเอามาจี้เอามาอะไร แม่งก็ไม่ติดเว้ยก็ไม่ติดไฟก็ไม่มาเหมือนเดิมทีนี้ทีนี้มันอาการมันพวงไปหนักละมันพวงไปหนักไงรู้ป่ะมันพวงไปหนักถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยของ nsr เวลาบิดกุญแจเนี่ยมอเตอร์วาล์วมันทำงานถ้ากูจำไม่ผิดนะมอเตอร์วาล์วมันจะทำงานเว้ยตอนนั้นที่เห็นมันทำงานนะแล้วพอมาตอนเนี้ยมันกลายเป็นไม่ทำงานไปแล้วเว้ยต้องสตาร์ทรถมันถึงจะทำงานอันนี้ไม่รู้นะเป็นที่อะไรหรือว่ามันเป็นระบบอย่างนี้หรือตอนมันมาทีแรกมันรวนอันนี้กูก็ไม่รู้ไงมันทำให้ผมงงมากเลยนะครับ ทีนี้อ่ะผมไปเปลี่ยนเป็นพันเปลี่ยนเป็นพันเซอร์จุดระเบิดเปลี่ยนเป็นของใหม่ใหม่เลยนะใหม่กิ๊กๆเลยนะมือหนึ่งเลยนะเว้ย ไฟก็ไม่มาทีนี้ ผมก็ไปตะเวนหามัดไฟที่ที่จริงอ่ะมัดไฟ nsr มันเป็น fin coil เว้ย fin coil ตัวเนี้ย มันทำผมหลอนไประดับหนึ่งนะเพราะว่ามันมีคนบอกว่า fin coil ตัวเนี้ยมันไม่มีตัวอ่า ไม่มีมัดสตาร์ทพูดง่ายๆเออเออมันไม่มีมัดสตาร์ทแต่บางคนก็บอกมันมีมัดสตาร์ทถ้าเปลี่ยนตัวเนี้ยแล้วก็จะหาย คือมันมันทำให้ผมงงมากเลยว่าเฮ้ยตกลงแม่งมีไม่มีวะเพราะว่า อ่าเวฟเวฟบางตัวมี รถบางคันมีที่เป็นระบบ fin coil แล้วยังมีมีมัดสตาร์ทอยู่นะครับบางคันยังมีมัดสตาร์ทแต่บางคันไม่มีผมก็ไม่แน่ใจว่า N น่ะมันมีไม่มีก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแม่งเลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้ว ไฟก็ไม่มาเว้ยคือท่านผู้ชมผมเปลี่ยนระบบไฟทั้งคันเลยนะเว้ยทั้งคันที่ยังไม่ได้เปลี่ยนคือสายเมนผมคิดว่าไอ้เหี้ยถ้ากูเปลี่ยนมัดไฟตัวเนี้ยเปลี่ยน fin coil แล้วเนี่ยไฟยังไม่มาคือกูจะเดินสายเมนใหม่แล้วกูเดินสายเมนใหม่หมดแน่นอนเลยที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีเอ่อจะมีสวิตช์กุญแจนะครับมีสวิตช์กุญแจมีพันเซอร์จุดระเบิดกล่องไฟ แล้วก็มัดไฟนะครับแล้วก็คอยใต้ถังแล้วก็หัวเทียน คือพูดง่ายๆว่าระบบไฟกูเปลี่ยนหมดอะ เปลี่ยนนี้ไว้ท่านผู้ชมคือคือกูตันแล้วอะกูตันกูอื้อไปหมดแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไม่รู้ว่าทำยังไงว่าไอ้เหี้ยเอ้ยคือปวดหัวมากท่านผู้ชมผมไล่อยู่สี่ห้าวันแล้วไฟไม่ติดคือท้ออะท้อแบบท้อจนกูจะบอกลูกค้าว่าพี่ พี่เอาไปไล่ต่อไปถ้าถ้าพี่รีบพี่พี่พี่เอาไปไล่ต่อเลยผมไม่คิดค่าแรงเลยสักบาท กูจะพูดอย่างเงี้ยคือแบบมันท้อมากท่านผู้ชมการไล่ระบบไฟเป็นที่อะไรที่ท้อมากแล้วของ nsr มันยากตรงไหนรู้ป่ะ มันยากตรงที่มันเป็นรถกึ่งเก่ากึ่งใหม่เว้ยมันไม่เก่าแล้วมันก็ไม่ใหม่ เนี่ยมันยากตรงนี้เว้ย มันมันไม่เก่าไม่ใหม่ยังไงคือ รถอะมันเป็นระบบไฟอ่าแบบ fin coil เป็น fin coil นี่คือเป็นรุ่นใหม่นึกออกไหมมันเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บ แล้วทีนี้บางอย่างมันก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ นึกออกไหมบางบางอย่างมันยังเป็นรุ่นเก่าพวกระบบหัวเทียนพวกคอยคอยหัวเทียนคอยอะไรเงี้ยมันยังยังไม่เชิงแบบเป็น แอล เอส ที่เป็นแบบเป็นคอยแบบหน้าตาแบบเนี้ย เนี่ยมันยังไม่เป็นคอยหน้าตาเนี่ยกูไม่รู้ของ แอล เอส หรือเปล่านะครับเนี่ยมันจะหน้าตาแบบเนี้ยก็เหมือนของ แอล เอส อะที่มีสายสายแบบนี้แบบนี้แต่เนี่ยแม่งเสือกเหมือนแดดมันมันกึ่งเก่ากึ่งใหม่งั้นเลยทีเนี้ย มันมีเรื่องของแบตเข้ามาด้วยนะครับมันมีเรื่องของแบตเข้ามาด้วยคือมีคนบอกว่า nsr นะครับกล่อง nsr ต้องใช้ไฟเลี้ยงต้องใช้ไฟสิบสองโวลต์เพื่อเลี้ยงเลี้ยงกล่องให้มันสตาร์ทติดถ้าพูดง่ายๆว่าถ้ามึงไม่มีแบต รถก็ไม่สามารถสตาร์ทติดเนี่ยมันเป็นรถกึ่งเก่ากึ่งใหม่เนี่ยคือผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะว่าไม่มีแบตมันจะสตาร์ทติดหรือไม่ติดนี่ผมไม่รู้นะ ก็มีคนบอกมาว่าถ้าไม่มีแบตหรือว่าไม่มีไฟเลี้ยงมันจะสตาร์ทไม่ติดอย่างเช่นเราเอากล่องไฟแดดเนี่ยกล่องไฟแดดก็ต้องใช้ไฟสิบสองโวลต์เลี้ยงกล่องถูกป่ะ เราไปใส่ใน วี อาร์ ใส่ใน ที แซด เราก็ต้องยิงยิงไฟสิบสองโวลต์อ่ะเข้ากล่องอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันไง อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันซึ่งผมก็คิดว่าไอ้เหี้ยเป็นที่แบตหรือเปล่าวะแบตผมก็เปลี่ยนก็ไม่ติดเว้ยก็ไม่ติดจนทีเนี้ยกูตันตันแบบตันทุกอย่างอ่ะไม่รู้จะทำไงก็เลยเรียกเพื่อนมานะครับผมก็เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเนี่ยให้เพื่อนอ่ะเอา อ่ามันเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่เป็นเหมือนมิเตอร์ท่านผู้ชมที่เขาเอาไว้จี้ไฟอ่ะแล้วกูจำไม่ได้แล้วมันเรียกเทอร์โมมิเตอร์หรือเรียกที่อะไรมิเตอร์มิเตอร์อะไรไม่แต่ไม่ใช่หนูมิเตอร์นะอันนั้นไม่ใช่นะอ่าอ่างงสิไอสัตว์ไม่รู้จักหนูมิเตอร์กันละสิ โอเคบางคนน่าจะรู้จักนะว่าหนูหนูมิเตอร์คือใคร ทีนี้ผมก็เรียกเพื่อนมาเว้ยให้เพื่อนเอาไอ้มิเตอร์ตัวเนี้ยผมจำไม่ได้ขอเรียกมันว่ามิเตอร์แล้วกันกูเรียกผิดขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเอามิเตอร์ตัวเนี้ยมาจี้เว้ยผมมาจี้จี้ตรงพวกสายไฟกล่องเนี่ยสายกล่องทั้งสี่ทั้งสี่อ่าทั้งสี่ตัวเลยมันจะมีตรงนี้นะครับจะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งให้เพื่อนจี้เลยกูเรียกกูจ้างมาจี้เลยจ้างมาจี้ปุ๊บจี้ปุ๊บจี้นะครับแล้วก็ดูตามสายเมนตรงเนี้ยว่า สายที่มันจะมาคอยว่ามาตรงนู้นตรงนี้ของกล่องเนี่ยเข้าเข้าตัวเครื่องเนี่ยมันขาดหรือเปล่ามันขาดในหรือเปล่าทีนี้ให้เพื่อนเช็คไม่ขาด ไม่ขาดเว้ยไม่ขาดไม่ขาดเลยไม่ขาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผมเช็คทุกจุดเลยนะตั้งแต่เนี้ยพันอ่าพันเซอร์พันเซอร์จุดระเบิดวัดค่าโอห์มค่าโอห์มปกติแล้วก็อ่าเปียอ่าแล้วก็อะไรวะแล้วก็ ฟินคอยฟินคอยนะครับให้เพื่อนจี้เลยทีเนี้ยค่าโอห์มก็ปกติเช่นกันปกติทั้งสองตัวเลยนะสรุปสรุปคือพันเซอร์ที่กูเปลี่ยนไม่เสียมัดไฟอ่าฟินคอยที่เปลี่ยนก็ไม่เสียก็คือ คือจริงๆกูไม่อยากเปลี่ยนหรอกแต่ทีเนี้ยคือมันไม่มีรถลองไงเราไม่มีรถสับผมหาไม่ได้เลยจะหาว่าเฮ้ยเพื่อนคนนู้นคนนี้มีเอ็นเปล่าแม่งไม่มีไงประเด็นคือเพื่อนมันไม่มีเอ็นไงแล้วผมหาอะไรสับไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับก็จะคือพูดง่ายๆวัดดวงเปลี่ยนอะ วัดดวงเปลี่ยนเรื่องระบบไฟเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากนะท่านผู้ชมทีนี้อ่าพอฟินคอยไม่เสีย คอยอ่าพันเซอร์ไม่เสียทีนี้ ก็ไปให้เพื่อนไล่สวิตช์กุญแจสวิตช์กุญแจก็ไม่เสียเพราะว่าเวลาเราเปิดกุญแจปุ๊บแล้วไฟติดปกติไฟหน้าปัดติดนะครับไฟหน้าปัดติดไฟท้ายติดอ่าแล้วไฟไฟหน้าก็น่าจะติดด้วยเพราะไฟท้ายมันติด มันเป็นไฟยิงแบตนะครับเป็นไฟยิงแบตเนี่ยเนี่ยมันเป็นรถกึ่งเก่ากึ่งใหม่ซึ่งมันไล่ยากมากนะครับมันไล่ยากมากทีนี้ก็ไล่พวกคอยคอยหัวเทียนเนี่ยคือคอยหัวเทียนไม่ได้ให้เพื่อนจี้นะเพราะว่ามันใหม่ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทีนี้เว้ยท่านผู้ชม ทีเนี้ยมันไม่เหลืออะไรแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย สายเมนสายเมนแม่งก็ไม่ขาดไม่หักใน แล้วหนูก็ไม่กัดไม่มีหนูกัดนะแล้วกาวก็ลงโครงนะครับกาวตรงนี้แล้วก็จี้กับแบตโดยตรงเลยให้มันลงโครงโดยตรงเลยทีเนี้ยเราแบบปวดหัวอยู่พักหนึ่งเลยปวดหัวเฮ้ยเฮียจี้ตัวนู้นก็จี้ตัวนู้นสายก็ไม่ขาดไฟก็ ไฟก็จ่ายปกติไฟวิ่งปกติทุกเส้น ทีเนี้ย มันมันไปพีคอยู่ที่หนึ่งเว้ยมันไปพีคอยู่ที่หนึ่งที่เดียวเลยท่านผู้ชมดูนี่ ท่านผู้ชมดูนี่นะครับ อ่ะท่านผู้ชมดูรอบๆนี้ ท่านผู้ชมว่าไอ้คันเนี่ยมันไม่มีอะไร อ่ะให้ให้เวลาคิดสักสิบวินาที อ่ะดูนะครับดูครับ โอเคไม่ต้องถึงสิบวิแหละบางคนอาจจะรู้แล้วว่ามันไม่มีอะไร สิ่งที่มันไม่มีเว้ยสิ่งที่มันไม่มีคือสวิตช์ off run มันไม่มีสวิตช์ off run เว้ยซึ่งตัวเนี้ยมันทำผมปวดหัวพอสมควรเลยนะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยสวิตช์ off run แม่งเกี่ยวอะไรกัน เจ้าตัวเนี้ยมันไม่มีสวิตช์ off run ซึ่งเอ่อผมไปดูบางคันมันก็ไม่มีแต่บางคันมันก็มีแต่ผมไปถามซื้อร้านร้านอะไรร้านอะไรผมถามเฮียมีเอ่อสวิตช์ off run nsr ไหมเขาถามว่าตัวไหนผมบอกว่าตัวตากลมเขาบอกว่าตัวตากลมอ่ะไม่มี off run ผมก็เลยว่าเออ มันก็น่าจะไม่มีจริงๆเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยถ้ามันใส่ off run มันก็ไม่มีที่แล้วเห็นป่ะมันก็ไม่มีที่ที่จะใส่สวิตช์ off run ที่ประกับมันจะใหญ่ขนาดนั้นน่ะมันต้องใส่ประกับตัวเล็กๆนะครับแต่ตัวเล็กๆก็ได้ แต่คือกูก็ไม่รู้ไงกูก็ไม่เคยเล่นเอ็นว่าเฮ้ยแม่งมี off run จริงหรือเปล่านะครับเพราะเพราะอีกอย่างผมก็ไม่เห็นสาย off run มันเลยนะเว้ย จริงๆเนี่ยกูไม่เห็นสาย off run มันเลยสาย off run ที่มันจะต่อมากับ off run อ่ะไม่ไม่ว่ามันจะเป็นปลั๊กแบบไหนคือมันไม่มีปลั๊กเหลือเลยอ่ะเห็นไหมไอ้พวกนี้ก็คงเป็นพวกปลั๊กไฟเลี้ยวพวกอะไรพวกเนี้ย เนี่ยผมก็หาไม่เจอผมก็งมงมงมไปงมก็ไม่เจอ off run เนี่ยกูมาตายตรง off run เนี่ย สรุปสรุปผมไล่สายไฟทั้งหมดทั้งปวงกูไล่ระบบไฟทั้งหมด สองพัน บาทเนี่ย กูมาตายสองอย่างผมตายสองอย่างผมมาผมมาเจอสองอย่างท่านผู้ชมคือหนึ่งสายขาดใน ใช่ท่านผู้ชมไม่ยินไม่ผิดเว้ยสายขาดในแล้วถามว่าเส้นไหนขาดเส้น off run มันขาดเว้ย คือแบบรถไม่มี off run มาแล้วอยู่ๆก็ขาดเฉยเลยเว้ยมันขาดข้างในคือสวิตช์ off run น่ะน่าคันนี้น่าจะมีแหละแต่ก็ไม่รู้นะว่ามันมีจริงไม่มีจริงเพราะว่ามันมีสายต่อมาท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ อ่ะเนี่ยผมก็ไปขอความรู้ของพี่ๆในกลุ่ม nsr มาเว้ยถามว่าพี่รถสตาร์ทไม่ติดเป็นที่อะไร เขาก็บอกให้ดู off run บางคนบอกให้ดู off run ดูอย่างที่กูกูบอกให้ฟังว่ากูไล่อะไรไปบ้างพวกกล่องพวกพันเซอร์พวกอะไรเงี้ยเขาก็บอกให้ดูกูก็ดูเดี๋ยวกูมาตายตรง off run เนี่ยผมก็ไปถามพี่คนหนึ่งมีพี่คนหนึ่งทักมาบอกเว้ยว่าให้ดู off run ด้วยให้ดู off run ดูสาย off run อะไรพวกเนี้ยผมก็ถามเขาว่าพี่สาย off run มันสีอะไรเขาบอกว่าสีดำกับสีดำคาดขาวเนี่ยกูก็มาเจอสายตรงเนี้ย แต่จริงๆผมไม่เจอตรงนี้นะผมไม่เจอตรงนี้ผมมาเจอตรงนี้ ผมมาเจอสาย off run ตรงนี้ อยู่ไหนวะดำคาดขาวขาวคาดดำนี่ท่านผู้ชมปลั๊กสีแดงนี่นะครับเห็นไหมมันจะมีสีขาวใช่ไหม อ่าสีดำดำคาดขาวกับดำล้วนเนี่ยผมก็ทำการถอดไอ้สองตัวนี้นะครับทำการถอดถอดปลั๊กตัวเนี้ย ผมถอดตัวเนี้ย แล้วผมก็เอา เดี๋ยวผมถอดตัวนี้นะแล้วผมก็เอาไอ้สายไฟนะครับสายไฟโง่ๆจิ้มระหว่างสีขาวอ่าสีดำคาดขาวกับสีดำล้วนจิ้มเข้าหากัน ทีนี้กูก็มาลองสตาร์ทเว้ยพอมาลองสตาร์ทไอ้เหี้ยไฟมา ไฟแม่งช็อตแปะแปะแปะเลยกูงงเฮ้ยไฟมาว่ะ ไฟมานี่นะครับผมต้องต้องจี้ตัวนี้นะอย่าไปจี้ตัวนี้นะเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเอ่อตัวเข้า ปลั๊กตัวนี้เป็นตัวเข้านะครับปลั๊กตัวนี้เป็นตัวออกเราต้องจี้ปลั๊กตัวออกไม่ใช่จี้ปลั๊กตัวเข้านะ ทีนี้ก็จี้แล้วเดี๋ยวไฟมาไอ้เหี้ยไฟมาเล่นเอาผมหลอนเลยเฮ้ยไฟมาว่ะ ไฟมาคือกูมาตายแค่สาย off run ขาดเนี่ยแล้วท่านผู้ชมดูอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเจ้าของเก่าเขาพันมาหรือว่าช่างคนเก่ามันทำมาคือกูงงมากนี่ดูท่านผู้ชมมันเอาสาย off run นะครับไปพันไว้กับสายเซ็นเซอร์เบรก แม่งเอาไปพันไว้กับเซ็นเซอร์เบรกหน้าเว้ยเนี่ยเนี่ยแม่งมาพันรวมกันเนี่ยหรือกูก็ไม่รู้มันอยู่รวมกันด้วยหรือเปล่าอันนี้คือไม่รู้นะ เนี่ยแล้วแม่งมาพันเงี้ยทีแรกมันไม่พันอย่างงี้เว้ยทีนี้ทีแรกมันหลุด มันหลุดหลุดหรือขาดนี่แหละเนี่ยมันต่อมาเงี้ยมันต่อมาเงี้ยอยู่แล้วเนี่ยแต่มันหลุดออกจากกันเว้ยทำให้ไฟไม่มากูหลอนหลอนไปหมดเลยแล้วทีนี้พอไฟมาเฮ้ยไฟมาเว้ย ทีนี้พอไฟมาแล้วก็อุ่นใจแล้วไฟมาผมก็ลองสับของเดิมดูสับของเดิมที่ที่เราพอจะสับได้ก็คือกล่อง กล่อง ไปไปมามากูสับไปกล่องตัวนี้กล่องเดิมนะครับกล่องเดิมติดรถกูสับไปปุ๊บ ไฟไม่มา สรุปกล่องเสียด้วยกล่องเสียด้วยนะผู้ชมทั้งที่กล่องกูถอดกล่องเก็บไว้ในบ้านเลยนะกูเก็บไว้อย่างดีเลยกูเก็บไม่ให้โดนความชื้นไม่ให้โดนความร้อนเลยเสีย เสียนะครับกลายเป็นกล่องเสียไปด้วยกูดิงงเลยว่าเฮ้ยกล่องเสียด้วย แต่ก็ดีที่ผมซื้อมาเปลี่ยนแล้วผมซื้อกล่องใหม่มาเปลี่ยนเลยแต่มันเป็นกล่องอ่ากล่องกล่องมือสองนะครับ ตรงรุ่นเลยผมก็ซื้อตัวเนี้ยมาเปลี่ยนถ้าไม่ซื้อมาเนี่ยกูก็งงตาแตกอีกว่าเฮ้ยเฮีย off run ก็ต่อแล้วทำไมไฟยังไม่มานี่ถือว่าเป็นความโชคดีระดับหนึ่งเลยนะที่กูซื้อกล่องมาเปลี่ยนเนี่ย ไอ้เฮียแบบโหท่านผู้ชมคือมันงงมากเลยนะเว้ยเนี่ยผมมาตายตรง off run นี่แหละกล่องไม่ผมว่ามันไม่น่าตายหรอกมาตาย off run นี่แหละ คือแบบถ้าเป็นของยามาฮ่าเราใช่ป่ะของยามาฮ่าเราเนี่ยต่อให้เราดึงสาย off run ออกหรือเราไม่ใส่ประกับขวาเนี่ยรถก็สตาร์ทติดเว้ย แต่เนี่ยถ้า off run แม่งไม่เชื่อมกันแม่งสตาร์ทไม่ติดบนรถเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือแบบโอ้โห ระบบไฟเอ็นท่านผู้ชมมันยุ่งยากมากมันบอกอย่างที่บอกนะครับมันเป็นกึ่งเก่ากึ่งใหม่มันก็ต้องใช้ไฟแบตเลี้ยงกล่องด้วยอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าต้องใช้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะต้องใช้นะนะครับแล้วก็ใช้คุมวาล์วคุมอะไรด้วยใช่ไหม ไอ้เหี้ยคือแบบ ไล่อยู่ห้าวันน่ะไล่ห้าวันจนต้องเรียกเพื่อนมาช่วยไล่อะนะครับแล้วก็ แล้วก็พอเราไล่ได้ก็เออก็ติดเครื่องนะครับติดเครื่องอะไรอะไรคือปกติหมดก็เนี่ยเนี่ยมาตายตรงนี้นะผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ไล่ ไล่ nsr เนี่ยมันจะมีระบบเสริมก็คือ off run off run เนี่ยถ้าสายมันไม่ชนกันหรือว่ามันไม่มี off run มาเนี่ย มันก็จะสตาร์ทไม่ติดเว้ย อ่ะ โอเคท่านผู้ชมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่คอมเมนต์กันมาว่าให้ไล่ตรงนู้นตรงนี้จนตอนเนี้ยรถมันสตาร์ทติดแล้วแต่ตอนนี้คงไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะแต่ไฟมันมาแล้วมันติดแล้วนะครับ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวเหลือจุดคาบูนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาอัพให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะโอเคคลิปนี้เราไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน บ๊ายบายจ้า